สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาเช็คไข่ ที่มีเชื้อและก็ไข่ที่ไม่มีเชื้อ ไข่ที่มีเชื้อก็คือไข่ที่ มีชีวิตนะคะ ส่วนไข่ที่ไม่มีเชื้อก็คือไข่ที่เขา ไม่อ่าไม่มีเส้น เหมือนเป็นราก รากไม้นะคะ แล้วก็เป็นเชื้อที่ตายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตู้ฟักไข่นี้เลยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน พฤษภาคมนะคะ ทุกท่านจะเห็นว่านี่เลยนะคะ ไข่ที่ มีเชื้อจะเห็นว่าเป็นเส้นราก เหมือนรากไม้นะคะ ที่เขาเดินทั่วฟองไข่เลยนะคะ จะมีตัวอ่อน ที่มีการเคลื่อนไหว วันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมก็ นี่เลยค่ะ เขามีชีวิตแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ เป็นไข่เชื้อที่มีเชื้อที่เดินนะคะ เชื้อที่เดินก็คือว่าเป็ดเขา อ่าลูกเล็กๆที่อยู่ในไข่ เขามีชีวิตอยู่นะคะ สิบเอ็ด เดือนพฤษภา เรามาเช็คดูพร้อมกัน นี่เป็นลักษณะไข่ที่มี เชื้อเชื้อเดินนะคะ เส้นเห็นแดงๆเล็กๆฝอยนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวอ่อนดำๆเห็นไหมกระดึบกระดึบ เขามีการเคลื่อนไหวตัวนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเช็คดู นี่เลย เดี๋ยวดูฟองนี้ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดอันนี้นานแล้ว อันนี้เป็นเชื้อตายค่ะ เชื้อดำไม่มีเส้น อันนี้เราต้องเอาออกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวันที่สิบเอ็ดก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้ฟองนี้เลย นี่คือลักษณะไข่ ที่ เชื้อตาย ไข่เชื้อตายไม่มีราก เส้นฝอยเหมือนรากไม้นะคะ นี่จะเป็น คล้ำๆแล้วก็ใสๆโปร่งๆลักษณะแบบนี้ เราก็จะคัดออกเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่าอันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดนะคะ ที่ยังไม่ได้จับเช็คดู นี่เลยนะคะ เชื้อที่ไม่เดิน ที่ไม่มีเส้น เส้นรากไม้แดงๆโปร่งใสๆแบบนี้เราก็จะคัดออกเลย มาดูอีกฟองนี้ค่ะ วันที่สิบเอ็ด อันนี้เชื้อไม่เดิน ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับไข่เชื้อที่มีเชื้อเดินแล้วก็เชื้อเป็นแล้วก็เชื้อตายนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายวัน อันนี้ฟองเล็กมากเลยนะคะ วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้มาดูไข่ที่เขาพร้อมจะแตกออก นี่เลยนะคะ การที่กำหนดของเขาในตู้ฟักนี้ก็ยี่สิบแปดวัน อันนี้ลงตู้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเดือนเมษายนนะคะ ก็นี่เลย ฟองเล็กได้แต่เขามีชีวิตอยู่นะคะ นี่เลย ตัวเขาจะมีการเคลื่อนไหวในไข่นะคะ เราก็จะเก็บไว้ แล้วก็ส่วนวันที่ห้า วันที่ห้า มีเชื้อหรือยัง วันที่ห้า อันนี้เราก็ยังไม่ยืนยันว่าเขามีเชื้อได้เต็มที่เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ส่วนวันที่ห้า วันที่ห้า โอ้ไม่ใช่วันที่ห้า พูดผิด วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบวันนี้ก็แค่ อ่า สี่วัน เรายังไม่ อ่า confirm ได้ว่าเขาจะมีเชื้อ ส่วนวันที่ก่อนหน้านั้นเหมือนไข่ฟองนี้วันที่ยี่สิบแปดเรามาดูกันค่ะ ยี่สิบแปด สังเกตเห็นได้เลยนะคะ มีการเจาะ เรียกว่าเจาะไข่ นี่จับอยู่อย่างนี้เขาก็ดิ้นนะคะ มีการสัมผัสถึง เดี๋ยวเรามาส่องดู เห็นไหมคะ เส้นแดงก็จะเห็นน้อยลง ตัวเขาก็จะใหญ่ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวตอบโต้ นี่เลยนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด พร้อมที่จะออกมาเป็นตัวอ่อนตัวเล็กนะคะ นี่ค่ะ แตกแล้ว ก็จะตั้งแบบนี้ไว้เลยค่ะ อ่ะ เรามาดูตัวนี้กันเลย ตัวนี้แตกวันนี้ค่ะ เจาะแตกวันนี้ อันนี้เจาะแตกออกจากไข่วันนี้ แล้วก็ตัวนี้ นี่ค่ะ ก็ยังอยู่ในไข่ เปลือกไข่แข็งแล้วต้องช่วยเขาแกะออกนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ อ่า ออกมาได้ ต้องช่วยแกะ เหมือนตัวนี้นะคะ ก็เจาะแตกเราก็แกะออกมา แต่เราแกะไม่หมดนะคะ เพราะว่าสะดือเขาจะติดอยู่กับไข่ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ทุกท่านดู เหมือนตัวนี้นะคะ ตัวนี้สะดือของเขาหลุดเอง นี่เลยนะคะ สะดือ นี่หลุดแล้วค่ะ สะดือหลุดเอง น้องพร้อมที่จะแข็งแรงออกจากไข่ได้ ไข่ตัวนี้ก็จะเอาออกเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ สะดือของเขาหลุดออกเองเราไม่ไม่ต้องดึงออก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ มีการ อ่าเขา เราต้องให้เขาออกจากจากไข่ตามธรรมชาติแต่เราจะช่วยแกะเขา นี่เลยนะคะลักษณะแบบนี้ ก็ไม่กล้าดึงออก ถ้าแบบนี้ เราก็เดี๋ยวแกะตัวนี้ออกอีกน้อยนึงก็ได้ค่ะเยื่อที่เป็นตัวนี้ ถ้าแกะเยอะไปเดี๋ยว จะทำให้น้องไม่รอดนะคะ ลูกเป็ดเขาก็ต้องการ ช่วยแกะเพราะว่าเปลือกไข่เป็ดอีเหลียงเขาจะเป็นเปลือกชนิดแข็ง เปลือกแข็งมากเราต้อง ช่วยแกะนะคะน้อยที่เขาจะออกมาเอง ถ้าเขาเจาะแบบลักษณะแบบนี้แล้ว เราก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาเจาะ กว่านี้ก่อนนะคะค่อยช่วยแกะ เหมือนสามสี่ตัวนี้ห้าตัวนี้นะคะ เรามาดูอ่าเป็ด ตัวเล็กๆนี่นะคะเวลาที่เขาแตกตอนกลางคืนเราก็ต้อง มาเช็คดูว่าเขาเป็นยังไง อยู่ในตู้ฟักเราต้องนี่เลยนะคะ ต้องช่วย ค่อยๆแกะนะคะ เพื่อที่จะให้เขาออกมาได้รอดปลอดภัย เปลือกแข็งมากเลยนะคะไข่เป็ดอีเหลียง เขาจะมีเปลือกที่แข็งแล้วก็มีเยื่อ เยื่อหุ้มนี่เลยนะคะ ก็ แต่ก่อนก็ใช้ถุงมือนะคะอันนี้ก็เอาแบบง่ายๆก็เลย ไม่ได้ ไม่ได้ไปหาถุงมือมาใส่ อาจจะเป็นเพราะว่า อ่าแกะบ่อยนะคะเลย แบบนี้เลยง่ายๆไปเลยนะคะ ค่อยๆแกะเราต้องดูว่าตรงไหนส่วนหัวเราต้อง เริ่มจากส่วนหัวก่อนนะคะไม่งั้น น้องจะไม่รอดเราต้อง ช่วยน้องอ่า ออกจากไข่ ตรงส่วนที่เป็นด้าน อ่าปาก ที่เจาะนะคะเจาะไข่ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เราจะจะไม่แกะตรงสะดือจะไม่ดึงออกขาดเพราะว่าสะดือนี้เป็นส่วนสำคัญในการ เอาตัวรอดมีชีวิตรอดนะคะเราจะแกะแต่ส่วน หัวแล้วก็ส่วนตัวตรงตัวนะคะลำตัว อย่างนี้นะคะ ถ้านี้เราจะแกะแค่นี้พอ เราจะแกะแค่นี้แล้วจะนำไปไว้ในตู้อบฟักไข่ แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวตามไปที่ตู้กันเลยค่ะ เราก็จะวางน้องไว้แบบนี้เลยนะคะ จะวางไว้แบบนี้เลย นี่เลยนะคะ จะวางไว้ที่ตู้แบบนี้ให้น้องก็ออกจากไข่ในส่วนตรงสะดือออกเองเหมือนตัวนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้อง เราก็จะไม่ดึงออกจาก อ่า โดยตรงนะคะ ตรงนี้ แต่เราจะเอาไข่มาหนุนหัวน้องก็ได้ค่ะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนฟองฟองที่เหลือเราก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเครื่องตู้ฟัก